รับซื้อเหรียญราคาสูงสุดเนี่ยรวมกันถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท มีข้อมูลอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันครับ
กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพวกเรานะครับ ก็ในคลิปคลิปนี้นะครับ ผมจะมาให้ข้อมูลเรื่องการรับซื้อเหรียญนะครับ รับซื้อเหรียญรวมกันนะครับ สูงสุดถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท จะมีข้อมูลอย่างไรต้องดูตรงไหนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามแล้วก็มารับชมในคลิปวิดีโอนี้ได้เลย ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวมาดูพระที่เคยเหมามาก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะอ่ะ มาเดี๋ยวให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็อันนี้คือเคยเหมามาเรียกว่าก็นานเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรบ้าง เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญสองร้อยปีอ่ะรัตนโกสินทร์นะครับ ก็เหรียญนี้ในปัจจุบันนี้เนี่ยถือว่าหายากนะครับ หายากมากๆ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับอ่าด้านหลังเป็นเทวดาสององค์เนาะนี่เหรียญสองร้อยปีรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันนี้ไม่ค่อยพบเจอแล้วนะครับ ก็ไปตามตลาดนัดพระเครื่องเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับใครอยากได้อยากบูชานะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ได้รับความนิยมทั้งในวงการเหรียญกษาปณ์และวงการพระเครื่องนะครับ ก็หายากมากๆ เหรียญนี้เนี่ยโอ้โหใครได้ไปบูชาชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความร่ำรวย รับทรัพย์รับโชคนะครับ เหรียญนี้หายากเนาะ เหรียญที่สองนะครับ เป็น เหรียญ ท้าวสุรนารีนะครับ หรือเหรียญย่าโมด้านหลังเป็นตราสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะครับ อ่า ก็ใครอยากบูชาก็ติดต่อมาได้นะครับ เหรียญที่สามนะครับ เป็นหลวงพ่อเดิม อ่า เป็นเหรียญเล็กนะครับ อ่าให้ดู เหรียญค่อนข้างเล็กนะครับ ก็ไซส์มินิแต่พุทธคุณสูงนะครับ วัดหนองโพอนุสรณ์สี่สิบปี สองห้าสามสี่นะครับ สองสี่ เก้าสี่ถึงสองห้าสามสี่นะครับ ตรงกลางเป็นยัน ก็หลวงพ่อเดิมเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความขลังความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว ใครบูชาหลวงพ่อเดิมชีวิตเนี่ยจะไม่ตกต่ำนะครับ ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับอ่ะใครอยากบูชาก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ถึงจะองค์ไม่ใหญ่องค์เล็ก พุทธคุณไม่เล็กนะครับอ่ะ โอเคเนาะ ต่อมาองค์ที่สี่นะครับ เป็นหลวงพ่อองค์นี้ อ่ะ หลวงปู่โต๊ะนะครับ อายุ เจ็ดสิบเก้า นะครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดลังกานะครับ สมุทรสงคราม อ่ามหาลาภนะครับ ก็เน้นเรื่องโชคลาภนะครับ เรื่องเงินทองนะ ใครบูชาเนี่ยก็มีแต่เงินมีแต่ทอง เงินไหลกองทองไหลมา ข้างหลังเป็นอักขระเลขยันต์นะครับ พศสองห้าหนึ่งเก้า ปีหนึ่งเก้าถือว่าเป็นปีลึกแล้วนะครับ ปกติเนี่ยเขาเล่นกันก็คือ สองศูนย์ ลงมาเนี่ยถือว่าปีลึกแล้วนะ ใครอยากบูชาเหรียญ ดำดีสวยๆแบบนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ราคากันเอง องค์ที่ห้าเป็น ครูบาศรีวิชัยนะครับ ปีสองสี่แปดสอง ตรงนี้จะเป็นอักขระเลขยันต์นะครับ ข้างหลังเป็นยันนะโมพุทธายะนะครับ เหรียญสวยๆเลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอบูชาได้เลยนะครับ ใครสนใจนะก็ติดต่อมานะครับ เหรียญสวยๆหายากราคากันเองครับ แล้วก็เหรียญสุดท้าย นะครับ เป็นพระเครื่องนะครับ อ่า นี่พระครูอะไรวะ อ่ะลองอ่านดูนะครับ ก็แน่นอนครับผ่านการบูชามาแล้วนะครับ เพราะว่าเหรียญสึกแล้วก็ยังมีเชือกปิดอยู่เลยนะครับ ก็ใครอยากบูชาเนี่ยก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ โอเค คลิปนี้จะมาพูดถึง เหรียญต่อนะครับ อ่า เหรียญที่มีราคารับซื้อสูงๆ ดูยังไง ดูตรงไหน มีจุดสังเกตความแพงยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาบอกหมดเลยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญสองบาทนะครับ อ่า เหรียญสองบาทเนี่ยผมบอกก่อนนิดนึงว่ามีทั้งแบบหายากราคาแพงแล้วก็แบบธรรมดา เดี๋ยวให้ดูแบบธรรมดาก่อนนะครับ อ่า เพื่อนๆดูนะ เห็นไหม ด้านหน้าหันขึ้นนะครับ เราพลิกข้างนะ ปุ๊บ ด้านหลังหันลงแบบนี้ คือเหรียญสองบาทแบบธรรมดานะครับ ก็คือเหรียญสองบาทบล็อกพระเศียรกลับเป็นเหรียญธรรมดานะครับ ราคายังไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ แล้วแบบไหนที่มีราคารับซื้อสูงสุดถึงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาท เดี๋ยวมาฟังกันนะครับ เหรียญสองบาทที่ราคารับซื้อสูงสุดถึงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็คือเหรียญสองบาทที่เป็นบล็อกด้านก้อยทั้งสองด้านนะครับ หรือเหรียญที่เขาเรียกว่าเหรียญตลกเหรียญ error coin นะครับ ก็ เหรียญตลกหรือเหรียญ error coin เนี่ยเขาได้รับความนิยมกันมาในวงการนักสะสมกันนานแล้วนะครับ เหรียญสองบาทของใครนะครับที่เป็นบล็อกด้านก้อยทั้งสองด้านนะครับ ของปีไหนก็ได้ สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ นะครับ ราคารับซื้อสูงสุดนะครับ สภาพสวยๆและแท้เหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นเกรด เอ็ม เอส เจ็ดสิบ เนี่ย โอ้โห เหรียญละหมื่นเนี่ย บางทีแทบไม่ต้องต่อเลยนะครับ สำหรับเหรียญสองบาทที่เป็นบล็อกด้านก้อยสองด้าน ย้ำนะครับ ด้านก้อยสองด้านต้องแท้นะ เพราะว่าปัจจุบันมีเหรียญปลอม เหรียญเจีย เหรียญตัดแต่งเป็นจำนวนมากนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็บอกก่อนว่า ปัจจุบันเหรียญปลอมนะครับ คือเหรียญที่การทำปลอมแปลงเหรียญนะครับ ใครทำก็แล้วแต่มีความผิดตามกฎหมายนะครับ ฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังให้ดีนะครับ เรื่องเหรียญปลอมนะ เพราะว่า ใครที่ยังไม่มีก็อย่าไปหาทำนะครับ เพราะว่าสักวันหนึ่งเดี๋ยวคุณมีโชคเดี๋ยวคุณก็เจอเองแหละนะครับ เหรียญสองบาทที่เป็นด้านก้อยสองด้าน เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็เจอมาจากร้านค้านะครับ แต่ถ้าทำปลอมเนี่ยมีความผิดเต็มๆเลยนะครับ อ่าโอเคมาดูเหรียญต่อมากันนะครับ เหรียญไฮไลท์ของวันนี้เป็นเหรียญหนึ่งสตางค์รุ่นเก่านะครับ เอ๊ะ เหรียญสตางค์รุ่นเก่าแบบไหนนะครับ ราคารับซื้อสูงสุดนะครับ เหรียญละ หนึ่งแสน บาท มาดูเลย มาดูเลยนะครับ ใครมีเยอะมีแยะ มาดู บอกก่อนนิดนึงนะครับ เหรียญหนึ่งสตางค์แบบนี้ ถ้าเป็นบล็อกหาง่ายนะครับ ราคาหลักสิบเท่านั้น ถ้าเป็นฟังอีกครั้งนะครับ ถ้าเป็นเหรียญบล็อกหาง่าย ปีพศธรรมดา ราคาหลักสิบเท่านั้นนะครับ ไม่ถึงแสน แต่ถ้าเป็นแบบหายากนะครับ ราคาสูงสุดเหรียญละแสนจะเป็นยังไง อ่ะ มาดูกันนะครับ ให้ข้อมูลเลยดีกว่า เหรียญหนึ่งสตางค์นะครับ ใครมีเหรียญหนึ่งสตางค์นะครับ พลิกไปดูด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้นะครับ เป็นรอสอ ย้ำอีกครั้งนะครับ รอเรือ สอศาลา นะครับ หนึ่งสามสอง อ่า ฟังอีกครั้งนะครับ รอสอ หนึ่งสามสอง นะครับ สภาพสวยๆ วิ้งวิ้ง วับวับ นะครับ ราคาสูงสุดเหรียญละ หนึ่งแสน บาทนะครับ ต้องเป็นรอสอหนึ่งสามสอง เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นพวกพศอะไรทั่วๆไปแบบนี้ ราคาหลักสิบเท่านั้นเองนะครับ ถือว่ายังไม่แพงนะ ต้องดูนะครับว่าเหรียญเราหายากหรือเปล่า คุณจำไว้อย่างหนึ่ง ถ้าอะไรที่มีเยอะ คุณเอะใจเลยว่าของหาง่าย ของหาง่ายจะซื้อแพงทำไม จริงไหมครับ ซื้อใครก็ได้ ถูกปะอ่ะ ย้ำอีกครั้งนะครับ เหรียญหนึ่งสตางค์ทองแดงราคาสูงสุดเนี่ย รอสอหนึ่งสามสองนะ เหรียญละแสนนะครับ แล้วก็เหรียญสองบาทที่เป็นด้านก้อยสองด้านนะครับ สภาพสวยๆ ราคาสูงสุดก็เหรียญละหมื่น โอเค คลิปนี้ให้ความรู้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและถัดไป สวัสดีครับ